เปิดผิด ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่กับรายการข้าวมันไก่ทีวีนะครับอยู่กับผมนายไกออนนะครับ วันนี้นะผมจะ cast เกม QWOP นะครับ QWOP อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะช่างมันนะก็มีคนท้าผมมานะแต่ผมจำคนที่ท้าไม่ได้นะขออภัยนะสำหรับใครที่ท้ามาโพสต์ไว้ใต้คลิปผมนะเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ของ channel เขาไว้ให้นะฮะ นะครับโอเคครับก็เมื่อกี้เปิดผิดนะไม่เปิดเป็นพี่โตอยากเต็มไปครับไม่ปิดดีกว่าเดี๋ยวผมเก็บไว้ถ้าเป็นอุทาหรณ์นะครับ <laughs> โอเคครับเราก็มาเล่นกันเลยนะครับ ก็เกมนี้เป็นเกมยังไงอะ Game Web นะกูก็รู้นะ Game Web นะใครก็รู้นะ ก็เป็นเกมแนวนี้ให้เราวิ่งมาราธอนนะฮะ แต่มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ มันยากตรงที่เราต้องใช้ตัวแป้นเนี่ยฮะ นั่นเลยฮะแบบนี้อะ โอเคต้องขอไปด้วยเมื่อกี้ไอนะครับ เฮ้ยเอาโอเคมาต่อเลย โอ้โห <laughs> โอ้มันยากตรงนี้ฮะเพราะเราต้อง กดแป้งให้มันมันเข้ากับ จังหวะการยื่นขานะฮะยื่นขาของตัวนักวิ่งของเรานะฮะโอ้มันยาก <laughs> มันยากตรงนี้นะโอ้โหความอย่างเดียวนะผมเล่นกี่รอบก็วิ่งไม่เคยผ่านนะ โอเคโอ้โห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 ไอ้เหี้ยพลาดท่านิดเดียวเอง ตายห่า ดูเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหไอ้หลำเป็ดครับโอเค ครับ9 9 9 9 9 9เดี๋ยวนั่นแหละ9ครับ น่า เดี๋ยวอย่าถอยดิ อย่าดื้อนะตัวเอง เกือบแล้วถอยกลับมาอยู่ที่เดิมอีกนะ อีโอ้ my god โอเคเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยว โอ้โอ้โหวิ่งได้แค่ 2.1 เมตรเองฮะ ทำไมมันกากอย่างนี้ 0.1 นะครับ โอ้โหไอ้หลำครับ โอ้โอ้โอ้วิ่งถอยหลังถอยหลังทำไม โอ้โหมึงอย่า นั่นแหละ นั่นแหละ2 เมตรอย่างไรก็ดีฮะเกือบทำลายสถิติได้นะฮะ โอ้โหยังไม่ยากจังวะสำหรับใครอยากเล่นเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้นะฮะอย่าลืมนะฮะอย่าลืมนะฮะเอเออีเอเอเอโอโอโอ อย่าไปนั่นนะ จุบอ๋อเอ ควบม้า <laughs> เหมือนควบม้าเลยอ่ะ เออี โอ้โหโอ้โหโอ้โหทำได้ฮะ อะไรกันเนี่ย โอ้โห โอ้โหสุดยอดฮะ <laughs> ติดอะไรเนี่ยทำได้ไงเนี่ยโอ้โห โอ้โห ไม่น่าเชื่อ 3.4 เอา 3.3 โอ้ 3. เอ้ย 3.5 สุดยอดนะไปได้ไกลมากฮะรอบนี้ นั่นแหละไปครับ เนี่ยฮะติดละ สไตล์ผมอะสไตล์ที่แบบดูด แน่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  โอ้โหควบอะควบมา เป็นท่าควบที่ดีที่สุดเลยนะ โอ้โห โอ้โหดูฮะ5 เมตรละไอ้ยาชิชาเฮ้ยเยียบไปเลยนั่นแหละฮะ เป็นครั้งแรกนะที่เรา เล่นครั้งแรกก็ได้เลยเนี่ย อะไรกันเนี่ย มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะ นี่มันอะไรกันเนี่ยโอเคไปครับต่อฮะต่อ นั่นแหละ ได้ 5.9 ถูกไม่เป็นไรครับ โอเคครับเหมือนเดิมฮะ ปุ๊บ ปุ๊บเอาไอ้เหี้ยไปไม่ได้หรอกนี้ เอา เอาไอ้เหี้ยขา ดูเห็นขาไหมเมื่อกี้เห็นไหมฮะ เมื่อกี้ขามันพันนะฮะ โอเคเอาใหม่ จูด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 เปลือก เล่นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยเดี๋ยวเอาใหม่ตืดตืด เอาอีกละ ไปหน้านะฮะไม่ได้ถอยหลังฮะ ใครสอนให้มึงเล่นแบบนี้เนี่ยอีดาก เดี๋ยวเอาใหม่ฮะ กินพื้นจูบพื้นอะ กูคิดถึงมึงไม่ได้ละ ไปครับปุ๊บปุ๊บจุดจุดจุดเอ้ยเยอะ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  เดี๋ยว โอเคเอา เหี้ยอะไรกันเนี่ยกูขาหัวเข่าโดนทีเดียวนี่ตายห่าเลยเนี่ยโอ้โหใส่พื้นมันแข็งมากฮะเห็นไหมฮะ แค่เข่าล้มแค่ทีเดียวเนี่ยนะขาหักเวอร์ไปปะ คอหักนะอันนี้ผมยอมรับ ปึ๊บ โจะโจะ โฮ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  เดี๋ยวเอ้าเหี้ยเกือบขาไอ้เหี้ยหัวอะไรเขาเรียกอะไรหัวเข่าไม่ใช่เข่าหัก หัวหักนะอันนี้หัวแตกอะ หัวแตกนะฮะ แหกตัว นะฮะแหกตัว โอ้โหแหนกตำนะ แหนกตำแหนกตำไปครับโอเค สวิงกิ้ง โอ้โหอะไรเนี่ย นี่มันอะไรกันเนี่ยทำไมมันยากจังอะ โอ้โห โอ้โหผมว่า <laughs> ผมไม่เล่นแล้วฮะไม่เอาแล้วกูเลิกแล้ว โอ้เหี้ยผมก็ไม่เล่นแล้วนะขอพอแค่นี้ก่อนนะนะก็ยังไงก็6 นาทีใช่นะนะกูยังไงขอจบคลิปไว้ทีนี้ครับคลิปสั้นๆนะไม่มากอะไรมากนะก็ขอจบคลิปไว้ทีนี้ฝาก like subscribe ด้วยนะสำหรับใครอยากเล่นเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้นะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้ทีนี้ฝาก like subscribe นะพูดซ้ำกี่รอบแล้วก็ไม่รู้นะทุกประจำนะประจำ <laughs> โอเคก็ไปแล้วนะฮะสวัสดีครับบ๊ายบาย เปิดผิด